เราไปเริ่มต้นกันที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้มีการเร่งก่อสร้างอุโมงค์ทางลอด แยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับ คาดว่าจะเปิดใช้งานได้ภายในเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ โดยนายไทวุฒิ ขันแก้วผู้อำนวยการสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร ได้กล่าวถึงกรณีที่สื่อออนไลน์ได้ตั้งข้อสังเกตการก่อสร้างโครงการอุโมงค์ทางลอด แยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับที่มีความล่าช้า รวมทั้งขอให้เร่งรัดการก่อสร้างหลายแห่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับว่าโครงการก่อสร้างทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ดำเนินการตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 28 กันยายน ปี 2561 นะครับโดยขยายอายุสัญญาถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 เนื่องจากติดอุปสรรคแนวท่อประปาขนาด 800 และ 1,000 มิลลิเมตรนะครับกีดขวางแนวการก่อสร้างอุโมงค์ซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการรื้อย้ายสำเร็จแล้ว มีผลงานการก่อสร้างโดยรวมร้อยละ 64 ซึ่งในช่วงระหว่างการก่อสร้างที่ผ่านมาต้องหยุดการก่อสร้าง เนื่องจากมีแรงงานติดเชื้อโควิด -19 นะครับ อย่างไรก็ตามขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขุดดิน แล้วการก่อสร้างพื้นอุโมงค์โดยจะมีการเร่งรัดงานสร้างอุโมงค์นะครับแล้วก็งานส่วนต่อเนื่องให้แล้วเสร็จคาดว่าจะสามารถเปิดให้ใช้ในส่วนของการจราจรได้ภายในเดือนสิงหาคมปี 65 นี้นะครับส่วนงานก่อสร้างปรับปรุงถนนคู่ขนานบริเวณด้านข้าง พร้อมรายละเอียดงานในส่วนที่เหลือของโครงการทั้งหมดนั้น จะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมปี 65 นี้นะครับ